สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดโดยทำการปรับเกลี่ยคันคลองขุดลอกวัชพืชและดินตะกอนระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตรระยะทางสะสม สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ เมตรปริมาตรดินตะกอนจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรปริมาณสะสม หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรณ บ้าน ขอนหาดหมู่ที่หนึ่งตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ